มีแต่คนนะ
ชมมิดนะ
อืม
ชมหน่อยเหรอวะ ไหนรู้อายุตั้งแต่80ป่ะนะ
อืม
75
มันคนเจ็บคน คนยุ่งก็หายใจเฮือกเฮือก
นี่ก็พูดมากจริงไหม แม่ แรง
พยุงขึ้นละ
เออรู้แล้วต้องห่วงแม่เธอเหมือนแม่ฉันนั่นแหละ พูดมากจริงบอกว่า แค่ละแม่อึดใจเดียว
ดันแม่ขึ้น
เออ
<laughs> นี่ก็
แม่วะ พึ่งมันได้ไหม ไม่ควรใส่แมส ไปเยี่ยวเยี่ยว เยี่ยวลิงอย่าไปจับ
นั่งก่อนไหม
อืม
เอ็นดูเหล่าย่า
ไม่เกี่ยวแล้วทีปันนี้
เห็นไหมแม่คันนี้ขนาดแค่นี้นะ ใช่ไหมเราพาแม่มาลำบากให้หรอปะ
หิวปีกแล้วนี่
แม่ต้องไปแบบที่แบบสบาย
เขาว่างไม่รอดแล้วเนี่ย
ๆจะพาแม่ขึ้นเขาว่าง เดิน
แต่เคเบิลนั้นได้
จะให้ขึ้นไม่โหลดแล้ว
ไม่เป็นไรย่าเดี๋ยวคืนนี้จิบไวน์นะคะ เด็กๆใส่แมสด้วยค่ะ
นั่งพักก่อนไหม
นั่งพักก่อนไหม
ฮะ นั่งพักก่อนไหม
นั่งพักก่อนไหม
ไม่ ถึงแล้วถึงไปตรงนั้น